สวัสดีครับ มุมสังเวียนนะครับ วันนี้มุมสังเวียนก็ได้กลับมาพบกับมิรักแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวย เหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เป็นคิวของ มวยไทยเจ็ดสีที่จะขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นำข้อมูลมาฝาก ท่าน มิรักแฟนมวยทุกท่านนะครับเพื่อเก็บไว้พิจารณากันเริ่มเลยนะครับ มวยไทยเจ็ดสีที่จะขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ คู่ที่หนึ่งเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับ แย่งกันเข้ารอบแปดคนสุดท้ายนะครับเพราะตอนนี้เข้าไปแล้วเจ็ดคนขาดอีกหนึ่งคนนะครับวันนี้ใครชนะจะได้เข้ารอบแปดคนสุดท้ายทันทีนะครับส่วนคนแพ้นี่ตกรอบครับ ฝ่ายแดงระหว่างนักมวยทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรพันนัทหจกสงวนชัย จะพบกับฝ่ายน้ำเงินนะครับวันมีชัยศักดิ์บุรีรัมย์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับ เรามาดูฟอร์มกันก่อนนะครับฟอร์มของฝ่ายแดงเพชรพันนัทนี่ก็มีชนะคะแนนเพชรวีโก้สัญญาล้อแม็กอ่างทอง ที่ช่อง ที จี เอ็น แล้วก็แพ้คะแนนกุหลาบขาวสิทธิ์สทลงที่ช่องเจ็ดสีฝ่ายสุดท้ายชนะคะแนนเพชรสีหมอกวอวิจิตรโปรโมชั่นที่ช่องเจ็ดสีนะครับสามฟอร์มหลังนี่ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่ง ส่วนฟอร์มของวันมีชัยนะครับฝ่ายน้ำเงินก็มีแพ้คะแนนเพชรนาคาบำรุงสิทธิ์ที่ช่องไบรท์ ชนะคะแนนเด่นสะ เด่นสะบัวนายกเอท่าสาราที่ช่องเจ็ดสี แล้วก็ฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้คะแนนกุหลาบขาวสิทธิ์สอทอนรงค์ที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี่ แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับสำหรับ ฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินวันมีชัย วันนี้ เป็นการตัดเชือกเพื่อที่จะเข้ารอบแปดคนสุดท้ายนะครับคงต้องเต็มที่กันอย่างแน่นอนนะครับเพชรพนัทนี่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องท้ายๆนี่ เป็นมวยประเภทที่มีก๊อกสอง มีก๊อกสองอยู่เป็นประจำนะบำรุงกำลังได้ดีมากนะครับท้ายๆทำทำท่าว่าจะหมดแต่ก็มีก๊อกสองให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับ เพชรพนัทส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่วันมีชัยนี่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเป็นมวยมีหมัดนำแล้วก็ มีแข้งมีเข่าดักแทงนะครับเป็นมวยฝีมือชกยากจุกจิกนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนทั้งคู่นะครับเพื่อหวังที่จะเข้ารอบแปดคนสุดท้ายให้ได้วันนี้จะไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้นะครับผู้แพ้นี่ตกรอบทันทีส่วนผู้ชนะนี่จะได้เดินหน้าต่อไปในรอบแปดคนสุดท้ายของมวย มวยรอบปูนเสือนะครับครั้งที่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นเต็มที่แน่นอนครับวันนี้สนุกแน่ เพชรพนัสบำรุงร่างบำรุงกำลัง บำรุงเรื่องบริหารเรื่องกำลังได้ดีมากท้ายๆนี่พอจะหมดแล้วก็ไม่หมดทำให้แฟนมวยได้เชียร์ได้ลุ้นกันตลอดห้ายกนะครับส่วนวันมีชัยนี่ฝีมือเหมือนกันนะครับครบเครื่องชกยากจุกจิก วันนี้ ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นมวยฝีมือชกยากจุกจิกนี่น่าจะ สร้างความลำบากใจให้กับฝ่ายแดงเพชรพันนัท เล็กน้อยนะครับน่าจะสู้กันเต็มที่ท้ายๆนี่ผมชอบไปที่วันมีชัยศักดิ์บุรีรัมย์น่าจะอาศัยฝีมือที่รวดเร็วกว่าชิงทำแล้วก็ป้องกันตัวท้ายๆนี่น่าจะเบียดเอาชนะ เพชรพนัสหจกสงวนชัยพร้อมกับเข้ารอบแปดคนสุดท้ายคนที่แปดได้สำเร็จนะครับคู่ที่หนึ่งนี่ชอบฝ่ายน้ำเงินวันมีชัยศักดิ์บุรีรัมย์ครับ ขยับมาดูคู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดง นพรัตน์เพชรเกียรติเพชร จะพบกับน้ำเงินนะครับดาวเชิงดอย สิทธินายกพิเดชนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ เรามาดูฟอร์มกันก่อนนะครับฟอร์มของฝ่ายแดง นพรัตน์ก็มีชนะน็อกยกหนึ่งปัญญาวุฒิเกียรติเจริญชัยที่ช่องเก้า แพ้น็อกยกสองดาวเชิงดอยวพลำปางที่ช่องนาวไฟสุดท้ายนี่ชนะคะแนนพาคินตอละงูที่ช่องเก้า สามฟอร์มหลังนี่ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับสำหรับ ฝ่ายแดงนพรัตน์ส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินดาวเชิงดอยนะครับก็มีชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติลำปาง แล้วก็มาแพ้คะแนนกายสิทธิ์เกียรติเจริญชัยที่ช่องนาวฝ่ายสุดท้ายชนะน็อกยกสองนพรัตน์เกียรติ เพชรเกียรติเพชรที่ช่องนาวนะครับก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับคู่นี้เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งเกมจบแค่ยกสองนะครับเกมเกมสั้นวันนั้นฝ่ายแดงนี่เป็นฝ่ายแพ้คะแนนมาซึ่ง ก่อนหน้าที่จะแพ้น็อกนะครับแพ้น็อกโทษทีนะครับแพ้น็อกครั้งนั้นนี่ฝ่ายแดงนี่แพ้น็อกมา ตกก่อนหน้านั้นนี่ฝ่ายแดงนี่ได้นับก่อน ได้นับก่อนต้นๆยกนะครับแล้วก็ปลายปลาย ไปพลาดท่าโดนอาวุธสวนของดาวเชิงดอยก็เลย พ่ายน็อกไปในยกที่สองนะครับ ซึ่งนพรัตน์นี่ เป็นมวยเข่าสูงยาวนพรัตน์นี่สูงกว่าร้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับวันนี้วันนั้นที่ชกกันนะครับดาวเชิงดอยนี่สั้นกว่า นพรัตน์นี่เป็นมวย เข่าสูงยาวเข่าแหลมแน่นอนครับส่วนดาวเชิงดอยนี่เป็นมวย ฝีมือครบเครื่องนะครับ วันนั้นนพรัตน์นี่ถือว่า พลาดอย่างรุนแรงนะครับได้นับก่อนแต่ว่าพลาดโดน อาวุธสวนของดาวเชิงดอยก็เลยแพ้ น็อกไปในยกที่สองนะครับวันนี้ เป็นโอกาสดีๆที่จะกลับมาขอแก้มือใหม่ที่เวทีแห่งนี้คือเวทีช่องเจ็ดสีนะครับ เรื่องสภาพร่างกายนี่ความได้เปรียบอยู่กับ นพรัตน์แน่นอนนะครับเพราะว่าได้เปรียบเรื่องส่วนสูงสูงกว่าแล้วก็ร้อยกว่า ส่วนสภาพแวดล้อมก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับนพรัตน์ก็ได้เปรียบอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นมวยของทางทีมงานคนจัดนะครับเป็นมวยของเฮียชุน ป่าชุนนะครับ ก็เลยได้เปรียบเรื่องสภาพ แวดล้อมอีก ต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นมองดูแล้วนี่นพรัตน์นี่ได้เปรียบแทบจะครบวงจรครับยังไงก็ ไม่โดนอาวุธหนักๆลูกสวนหนักๆของดาวเชียงดอยนี่ผมว่ายังไงนพรัตน์น่าจะ อาศัยสภาพร่างกายที่ เหนือกว่าบวกกับสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมที่เหนือกว่าน่าจะ เอาชนะ แก้แค้นดาวเชียงดอย สิทธินายกพิเดชไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนพรัตน์เพชรเกตเพชรครับ ขยับมาดูคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับอัธชัยตอหมอศรี ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ เดชเทวดาสอนิพาพรพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์นะครับ เรามาดูฟอร์มของทั้งคู่ก่อนนะครับฟอร์มของฝ่ายแดงอัธชัยก็มีชนะคะแนนเพชรซาอุสิทธิ์นำขบวนที่อ้อมน้อย แพ้คะแนนโลตัสต่อทอเทวินที่อ้อมน้อยฝ่ายสุดท้ายชนะคะแนนเดชเทวดาสิทธิกุลที่ช่องนาว ส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงิน เดชเทวดานะครับ ก็มีแพ้คะแนนใจสู้ทอเทพสุทินที่ช่องเจ็ดสีชนะนกนำขบวนเล็กสอด่าน ช้างที่บุรีรัมย์ฝ่ายสุดท้ายแพ้คะแนน เดชณัฐพล ป๋องไฟฟ้าที่ศรีสะเกษนะครับสามฟอร์มหลังของฝ่ายน้ำเงินนี้ก็มีแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่ง คู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่ช่องนาวซึ่งวันนั้นนี่เกมเบียดคู่ขี้สูสีเดชเทวดานี่สูงกว่าลอยกว่านะครับ เป็นมวยเข่า ครบเครื่องนะครับ วงนอกมีแข้งวงในก็มีเข่าส่วน อัธชัยนี่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องวันนั้นที่พบกันนี่เดชเทวดานี่ ตั้งรับคอย ดักออกอาวุธตั้งรับส่วนอัธชัยนี่ เดินออกอาวุธแต่ จะเดินไปโดนอาวุธของ เดชเทวดาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับหมดห้ายกนี่ราคาก็เลยอยู่ทางฝั่งของเดชเทวดาแต่ว่ากรรมการชูส่วนให้ทางฝั่ง อัธชัยเป็นฝ่ายพลิกชนะคะแนนมา ซึ่งทางทีมงาน ของเดชเทวดาก็เลยขอแก้มือใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับวันวันนี้ใน เวทีช่องเจ็ดสีนะครับ ซึ่งน่าจะทวนเชิงกันมาเป็นอย่างดีนะครับอัธชัยนี่ซ้อมอยู่ค่ายตอหมอศรีสมุทรสาครนะครับโดยมีตู่ ตอหมอศรีเป็นคนดูแล ส่วน เดชเทวดานี่ซ้อมอยู่ค่ายสิทธิกุลนะครับอยู่จังหวัดสุรินทร์นู่นนะครับ ก่อนหน้านั้นนี่เดชเทวดาก็น่าจะ มวยชกมวยนี่ก่อนหน้านี้ก็ แพ้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ค่อนข้างออกไปลูกแพ้เยอะกว่าชนะนะครับ ส่วนอัธชัยนี่ก็มีฟอร์มที่ มีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับแต่ก็ยังดีกว่าทางด้านของเดชเทวดานะครับ ซึ่งวันนี้ หลังจากที่เดชเทวดา แพ้คะแนน อัธชัยวันนี้ก็เลยมาขอแก้มือใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับคงต้องทำการบ้านฟิตซ้อมมาเพื่อแก้ทางมาอย่างเป็นอย่างดีนะครับสำหรับทางด้านของเดชเทวดาซึ่งวันนั้นดูแล้วก็ไม่น่าแพ้ด้วย วันนี้ยังไงผมก็ยังชอบไปที่เดชเทวดานะครับสอนิพาพร น่าจะ ทางพี่เลี้ยงทางทีมงานน่าจะทำการบ้านแก้ทางมาเป็นอย่างดีนะครับ น่าจะอาศัยลูกอาศัยลูกทำที่มีน้ำหนักกว่าเนื่องจากว่าได้เปรียบเรื่องส่วนสูง แล้วก็ชิงทำก่อนนะครับเพราะเป็นมวย ฝีมือครบเครื่องนะครับสูงกว่านี่ คอยตั้งรับแล้วก็ดักออกอาวุธชิงออกอาวุธดักแทงอย่างนี้ แล้วก็ประคองเกมไปเรื่อยๆนะครับท้ายๆผมว่าน่าจะ เอ่อเอาชนะ แก้แค้นอัธชัยต่อโมสีได้สำเร็จนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ เดชเทวดาสอนิพาพรนะครับหลังจากที่แพ้มาหลายๆฝ่ายนี่ฝ่ายนี้จะต้องแจ้งเกิดได้สักทีนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชเทวดาสอนิพาพรครับ ขยับมาดูกันที่คู่เอกนำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงนะครับ เจมส์ศักดิ์เพชรเกียรติเพชร จะพบกับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ ประตักเทพซินบีมวยไทยหรือว่า เจนรงค์ต่อทักษิณเก่านะครับ เรามาดูฟอร์มของทั้งคู่ก่อนนะครับ ฟอร์มของฝ่ายแดงเจมส์ศักดิ์ก็มีแพ้คะแนนหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ที่ลุมพินี แล้วก็มาแพ้น็อกยกสองศักดิ์ชน้อยเอ็มยูเดนที่ช่องเจ็ดสี ไฟสุดท้ายนี่ชนะน็อกยกหนึ่งพลพลพุ่มพันธ์มั่วที่ช่องเจ็ดสีนะครับสามฟอร์มหลังนี่ มีแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับฟอร์มของฝ่ายแดงเจมส์ศักดิ์ก็ถือว่ากลับมา กู้ชื่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับฝ่ายสุดท้ายที่ชนะน็อกพลพลนะครับส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินนะครับประตักเทพนี่ ก็มีแพ้คะแนนศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนที่ช่องเจ็ดสี แล้วก็ชนะคะแนนสกุลชัยเล็ก พอหลักบุญที่สงขลา ฝ่ายสุดท้ายนี่กลับมาแจ้งเกิด หลังจากที่ ชนะคะแนนสกุลชัยเล็กแล้วก็หายไปนานแล้วก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ ชกไว้สวยงามนะครับเอาชนะนรงค์นรงค์น้อยลูกมะขามหวานที่ช่องนาไว้เรียกว่ากลับมานี่ก็ฟอร์มสวยหรูเลยนะครับกลับมาชนะคะแนน ณรงค์น้อยไว้นะครับฟอร์มเริ่มเริ่มจะดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับประตักเทพซินบีมวยไทยนะครับ คู่นี้เจมส์ศักดิ์นี่เป็นมวยฝีมือนะครับครบเครื่องเลย มีหมัดเท้าเข่าศอกครบเลยส่วน ประตักเทพนี่เป็นมวย เข่าเดินหน้าจับคอคว้าคอตีเข่านะครับแล้วก็มีศอกเสริมนะครับเป็นมวยเก่ากระดูกดีมากเลยนะครับสำหรับประตักเทพชื่อเก่าก็คือเจนรงค์ต่อทักษิณนะครับ วันนี้มาพบกับ ทางฝั่งของเจมเจมศักดิ์นะครับซึ่ง ซ้อมอยู่ทางค่าย แปะมินบุรีนะครับโดยมี แปะมินบุรีเป็นคนดูแลแต่เดิมนี่เป็นมวยของค่าย เกียรติเพชรนะครับแต่ว่าไปฝากซ้อมอยู่ที่ค่ายแปะมินบุรีเขานะครับสำหรับเจมส์ศักดิ์ถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับส่วนประตักเทพนี่ ซ้อมอยู่ภูเก็ตนะครับ ถือว่าเป็นทีมเยือนนะครับสำหรับ ประตักเทพนี่ ซ้อมอยู่ค่ายซินบีมวยไทยอยู่ทางภูเก็ตนะครับมาเยือนวันนี้ ยังไงสภาพแวดล้อมนี่เสียเปรียบแน่นอนนะครับแต่ว่าเรื่องกระดูกความเก่านี่ ไม่แตกต่างกันมากนะครับสูสีคู่ขี้แต่ว่าอาจจะเสียเปรียบเรื่องอ สภาพแวดล้อมนะครับกองเชียร์ น่าจะไปอยู่ทางด้านของเจมส์ศักดิ์ เพชรเกียรติเพชรนะครับ วันนี้เป็นมวย เจมส์ศักดิ์นี่ฝีมือครบเครื่อง ประตักเทพนี่มวยเข่าเดินหน้าคว้าคอ ออกอาวุธ แทงเข่าที่สำคัญมีศอกเสริมด้วยนะครับวันนี้ ก็ค่อนข้างสูสีนะครับแต่ผมยังชอบไปที่นักมวยที่มีสภาพแวดล้อมหรือว่าเสียงเชียร์ ที่ดีอย่าง ได้เปรียบอย่างเจมส์ศักดิ์เพชรเกียรติเพชรนะครับน่าจะอาศัยสภาพแวดล้อมหน้าเสือที่แข็งกว่าเหนือกว่าเนี่ยเบียด เอาชนะ ประตักเทพซินบีมวยไทยไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงครับเจมส์ศักดิ์ เพชรเกียรติเพชรนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ล่วงหน้าในมวยไทยเจ็ดสีที่จะขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักน้ำหนักมวยก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันเพราะฉะนั้นมวยชอบก็ อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเราต้องมาติดตามหาข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเลทในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับในวัน ที่นักมวยขึ้นจริงในเกาะในในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงนะครับกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเลทนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ